สวัสดีครับ พบกันในตอนที่2นะฮะ วันนี้ก็จะมา สาธิตวิธีการเพาะเมล็ดกาบหอยแครงนะครับ พอดีเพิ่งได้เมล็ดมาจำนวนหนึ่ง ลักษณะเมล็ดของกาบหอยแครงนะครับ ก็จะเป็น เมล็ดขนาดเล็กสีดำๆนะครับ มีขนาดประมาณ 1 มิลลิเมตร ด้านหนึ่งเนี่ยจะมนๆ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะแหลมๆ ลักษณะคล้ายๆหยดน้ำนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองเพาะกันดีกว่านะครับ สำหรับ เครื่องปลูกที่ใช้ในการเพาะนะครับ ผมจะใช้เป็นขุยมะพร้าว นะฮะ รองก้น ตะกร้าเนี่ยด้วยกาบมะพร้าว แล้วก็ ใช้ขุยมะพร้าวเนี่ยโรยหน้าทับไว้ หรือบางท่านจะใช้เป็นสแฟกนัมมอส ก็ได้นะฮะ พีทมอส สแฟกนัมมอส ใช้ได้หมดเลยฮะ เพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะเพาะเนี่ย เราก็ต้องพ่นยาฆ่าเชื้อราไว้สักเล็กน้อยกันไว้ก่อน ไม่งั้นมันก็จะเกิดเชื้อราได้ สำหรับตะกร้านี้ผมก็พ่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากเมล็ดกาบหอยแครงมันจะมีขนาดเล็กนะฮะ บางท่านอาจจะขี้เกียจเรียง ก็จะใช้วิธีโรยโปรยบนเครื่องปลูกเลยก็ได้นะครับ เมื่อเราเพาะเสร็จแล้วนะครับ เราก็ อย่าลืมปักแท็กชื่อไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะลืม จากนั้นก็ พรมน้ำสักหน่อยให้พอ ชื้นๆให้เมล็ดมันเกาะอยู่กับผิวหน้าเครื่องปลูกนะฮะ คือเราแค่โรยเมล็ดไว้เฉยๆนะครับ เราไม่ได้ฝังมันลงไป โอเค เรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเอาเข้าถุงอบ ทำไมต้องอบ เพราะว่าการอบเนี่ย เป็นการทำให้ความชื้นสัมผัสในอากาศเป็น 100% นะครับ จะช่วยเพิ่มโอกาสการงอกของเมล็ดได้ดีมากเลยครับ ก่อนเอาเข้าถุงนะครับ เราก็ หาลวดเนี่ยมาขึงสี่มุมให้มันเหมือนเป็นโครงหลังคาสักนิดนึง เพื่อป้องกันถุงเนี่ยมันยุบนะฮะ จากนั้นก็เข้าถุงอบเลย แค่นี้ครับเรียบร้อย หลังจากนั้นอีก 1 เดือนเมล็ดก็จะเริ่มทยอยงอกออกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างของ เมล็ด ชุดที่แล้วที่ผมเพาะไปให้ดูกันนะครับ สำหรับเจ้าต้นนี้ก็คือ D Spider อายุประมาณปีครึ่งนะครับ สำหรับตัวนี้ผมก็เพาะเมล็ดไว้ประมาณ ช่วงกลางเดือนกันยาปี 57 เมล็ดชุดนั้นได้มาจาก ถ้าจำไม่ผิดผมจะซื้อมาจากคุณบีนะฮะ ซื้อมา 20 เมล็ด อัตราการงอกเนี่ยดีมากเลยฮะ เพราะ 20 เมล็ดงอกมา 18 แต่ว่า จาก 18 ต้นที่งอกมาเนี่ย เหลือรอดมาได้ประมาณ 6 ต้น จนถึงทุกวันนี้ครับ เหลือแบบนี้ 6 ต้นจาก 20 ก็ถือว่าโอเค มันก็โตค่อนข้างช้านะฮะ จริงๆแล้วมันควรจะโตเร็วกว่านี้นะฮะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ดูแลเอาใจใส่มันเท่าไหร่ มันก็ เช้าชามเย็นชามเป็นอย่างที่เห็น แต่ก็หวังว่าไอ้ชุดใหม่ที่ผมเพาะนี่มันก็จะ ดีกว่าเดิมนะครับ สรุปนะฮะ การเพาะเมล็ด หลักๆก็คือใช้เครื่องปลูกที่เก็บความชื้นได้ดีอย่างเช่นขุยมะพร้าว สแฟกนัมมอสหรือว่าพีทมอสนะครับ อาจจะผสมเพอร์ไลท์ลงไปนิดนึงก็ได้ ข้อ2นะครับก็คือ ต้องพ่นยาฆ่าเชื้อรายากันเชื้อรา ในเครื่องปลูก หรือว่าจะพ่นหลังโรยเมล็ดเสร็จแล้วก็ได้ฮะ ยาฆ่าเชื้อราที่ใช้ก็ผมใช้แคปแทนนะครับ ใครจะใช้พวก คาร์เบนาซิมก็ได้ หรือยาฆ่าเชื้อราทั่วไปที่มีขายตามร้านต้นไม้นั่นแหละฮะ ใช้ได้หมด การผสมก็ผสมให้เจือจางกว่าในฉลากสักเล็กน้อยนะฮะ ดีกว่า ผสมเข้มไปเดี๋ยวเมล็ดแม่งจะไม่งอกนะครับ ข้อ3นะครับก็คือ อบ ใครจะอบก็ได้ไม่อบก็ได้ แต่ผมบอกเลยว่าการอบเนี่ย จะช่วยเพิ่ม โอกาสงอกของเมล็ดเนี่ยได้ดีกว่า ถ้าบ้านใครมีความชื้นสูงๆก็ไม่ต้องอบก็ได้ฮะ แต่พอดีว่าบ้านผมในความชื้นต่ำเตี้ยเรียดินมากประมาณ 40% ผมก็เลยต้องอบ แล้วก็เมื่อ เอาเมล็ดใส่เข้าถุงแล้วเนี่ยนำไปวางไว้ในบริเวณที่มีแสงนะครับ แสงเยอะๆ แต่ว่าอย่าโดนแดดโดยตรงนะครับ ถ้าโดนแดดโดยตรงเนี่ย อุณหภูมิข้างในมันก็จะร้อนมาก เมล็ดก็จะกลายเป็นเมล็ดนึ่ง มันก็จะไม่งอก อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าใช้ขุยมะพร้าวเป็นเครื่องปลูกในการเพาะนะครับ ก่อนใช้เนี่ย เราต้องเอาขุยมะพร้าวไปแช่น้ำไว้อย่างน้อย1คืนนะครับ เพื่อให้ขุยมะพร้าวเนี่ยมันอิ่มน้ำหรือว่า ให้สารแทนนินในขุยมะพร้าวเนี่ยมันละลายไปกับน้ำจนหมดก่อนนะฮะ1คืนมันก็ยังไม่หมดหรอกแต่ว่ามันก็น้อยลงไปแหละ ถ้าจะให้ดีก็แช่สักแม่ง1อาทิตย์อะนะ อย่างผมเนี่ยผมแช่ทิ้งไว้เป็นเดือนเลย ได้ขุยมะพร้าวมาก็แช่ได้มาก็แช่ ยังไม่รู้ทำอะไรผมก็แช่ไว้ก่อน เพราะว่ามันก็ใช้บ่อยเหมือนกัน ผมก็เลยแช่ทิ้งไว้เลย แช่จนน้ำใสนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าคงครบถ้วนนะครับ การเพาะเมล็ดกาบหอยแครง ถ้าสงสัยอะไรก็ทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ของวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ